สาธุสุขธรรมสวัสดีทุกท่าน นะก็พบกันใน
ขอแก้ไขนะครับ
วันที่สี่สิงหาคม
ฝั่งตะวันตกสองชุดนะครับ มีหลวงพ่อที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอขุขันธ์
พ. ศ. สองพันห้าร้อย หกสิบหกใน
และที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลห้วยใต้นะครับสองชุดครับฝั่งตะวันตก
พิธีทำสามีจิกรรมนะ
บนอาสน์ห้านะครับ
เพื่อทำสักการะรับพรรับโอวาท
มวยเยิงอี
จากเจ้าคณะพระผู้ปกครองซึ่งมีหลวงพ่อที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอขัน
แดงแดงแดง ដាក់ ខាងជើង ដាក់ ជើង อันนี้ ขอด้วยกันนี่แหละครับ
รองพ่อเจ้าคณะอำเภอขันเจ้าคณะอำเภอสิงห์
ครับเอาใส่ได้เลยครับ
รองนะ และเจ้าคณะตำบลและพระรานุเถระ
เอาละครับเราจะแบ่งเป็นเจ็ดชุดนะครับ
อันนี้ก็
ฝั่งตะวันตกสองชุดก็คือของหลวงพ่อที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอขุขันธ์
พุทธศาสนาและก็วันนี้นะพระคุณเจ้า ทั่วเขตอำเภอขุขันธ์อำเภอโพธิ์สิงห์ก็จะมาทำสามีจิกรรม
ที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลห้วยใต้
เจ้าคณะพระ
บนอาสน์
ผู้ปกครอง
ก็จะเป็นของหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอสองอำเภอ
ที่วัดปรือคันนะก็พาทุกท่านดูชมบรรยากาศ
รองเจ้าคณะอำเภอสามรูปครับบนอาสน์ห้า
การมา ร่วมกันสามัคคีสังฆสามัคคีของหมู่สงฆ์
หลวงพ่ออำเภอว่าอย่างนั้นนะครับ เอกพันธ์ไม่ได้ว่านะครับเจ้าคณะอำเภอว่า
ที่วัดปรือคันอำเภอคันจังหวัดศรีสะเกษนะทุกท่าน ก
ท่านเล็ขาอำเภอขุขันธ์จัดการเลยครับ
ทีนี้ก็เป็นวันทำสามีกรรมคือ
จัดการตามที่บอกเลย
ขอขมาลาโทษและรับฟังโอวาทคำแนะนำ
นะครับนิมนต์ครับได้ฉันน้ำปานะเสร็จขึ้นมาข้างบนเลยครับหลวงพี่ทุกรูป
เพื่อเป็น แนวทางแห่งธรรมในการที่จะนำไปประพฤติวัดปฏิบัติตน
นิมนต์ครับขึ้นมาเลยครับขึ้นมาได้ฉันหมดแล้ว
รักษาพระธรรมวินัยรักษาพระศาสนา
ไม่ต้องอยู่รอช่วยเขาล้างแก้วนะครับ
ดูแลวัดดูแลวาของพระคุณเจ้าแต่ละวัดให้เจริญงอกงามต่อไปดังนั้น
ขึ้นมาเลยครับขึ้นมา เดี๋ยวโยม จะจัดการเอง
ในสนี้ก็พาทุกท่านดูชมบรรยากาศ
เอาแล้ว
กะ ในงานทำสามีจิกรรม
สองสาม
พระมหาเถระที่วัดปรือคันของคณะสงฆ์อำเภอคันอำเภอโพธิ์สิงห์ได้นะทุกท่าน
แล้วแล้ว
ก็เก็บได้ภาพ
นิมนต์
ได้เป็นบางส่วนเนาะอาจจะไม่เต็มที่ก็ตามความเหมาะสม ก็ คำใดที่พูดไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมต้องขออภัย ไว้นี้ก็ไว้ในโอกาสนี้ก็ตั้งใจนำเสนอสิ่งที่เป็นสาระธรรมความดีงามแห่งพระพุทธศาสนาของเราให้
ท่านอภิชาติถ้าเรียบร้อยแล้วก็เรียกรวมกับขุขันธ์ได้เลยนะ
มีความเจริญงอกงามต่อไปนะทุกท่าน อันนี้ก็พระประธานในอุโบสถ
ที่วัดไตรวิทยารามเวลาสิบสี่นาฬิกานะครับ
วัดปรือคัน
ท่านแจ้งมาแล้ว
นะทุกท่าน น้อยนักน้อยหนานะที่คนทั่วไปจะมีโอกาสได้เข้ามา กราบไหว้นะเพราะว่า ถ้าไม่ถึงช่วงเวลาสำคัญ อุโบสถก็จะไม่เปิดเพราะว่าเนื่องด้วยความปลอดภัย นะ แล้วก็เปิดก็ตอนทำมีกิจกรรม ด้านพุทธศาสนากิจกรรมการทำวัดสวดมนต์ทำสังฆกรรมต่างๆเช่น
ครับเดี๋ยว
ทำกฐินฟังพระปาฏิโมกข์เป็นต้นนะทุกท่าน
นิมนต์พระครูสุวรรณใจดี ครับนิมนต์ถือไมค์ครับนิมนต์ครับเป็นพิธีกรนะครับ
ตอนนี้กำลังทยอยขึ้นมานิมนต์นะครับ
คณะสงฆ์จากวัดระเบาะ
เจ้า
ภันเต มหาเถเรปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอัปราทังขมตุโน
อาบาราทังธรรมตุโน
ภันเต มหาเถเรปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอัปราทังขมตุโนภันเต
ก็พระมหาเถระ มา มาโค ขอขมาพระขอความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ นำมอบเครื่องสักการะ พระ
ก็เรียน เจ้าคณะอำเภอภูสิงห์ เจ้าคณะอำเภอขุขันธ์ รองเจ้าคณะอำเภอภูสิงห์ รองเจ้าคณะอำเภอขุขันธ์ พร้อมทั้งเจ้าคณะตำบลทุกตำบล ในเขตอำเภอขุขันธ์และภูสิงห์ด้วยครับ วันนี้ เราทั้งหลายมา สามีจิกรรม ตามธรรมเนียมประเพณี ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา เราก็ไม่เคยทิ้ง เมื่อถึงวันเข้าพรรษา เราก็จะมีการ ไปถวายสักการะแต่ละ ที่และแต่ละทาง ตามอะไรผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ วันนี้ อำเภอขุขันธ์อำเภอภูสิงห์มาเยอะแยะมากมาย ก็ไม่มีอะไรนะผม ผมอยาก ขอกล่าวนิดหน่อยเกี่ยวกับสภาพ สภาพร่างกายนะครับ ทุกวันนี้มองไม่ค่อยชัดนะครับ มองไม่ค่อยชัด มัวมัว มันก็อยู่ที่ไหนไม่รู้ เจ้าหน้าอำเภอภูสิงห์มองไม่ค่อยชัด เจ้าหน้าอำเภอขุขันธ์มันก็ชัด แต่ว่ามาไปมาอะไรต่างๆเพราะอาพาธหลายครั้งหลายคราว ตั้งแต่ปีหกห้ามาก็ เข้าโรงพยาบาลหลายที่ ล้มเกี่ยวกับฝนตกมา ล้มล้มแรง ปวดนะจนไปเข้าโรงพยาบาลรินนะครับรักษาอาการอยู่แปดคืน ได้เงินจากสมาชิกเราเนี่ย เป็นหมื่นเหมือนกันนะนะ รองจากนั้นก็ เข้าโรงพยาบาลขุขันธ์ หลายครั้งหลายคราว มีการเลือดออกยางตกนะครับ ต้องรักษาตามอาการของมัน เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นมาก็ได้ล้มหลายครั้งสองสาม พิจารณาบอกพระหมู่คณะทั้งหลายทั้งปวงว่า กิจกรรมกิจการอันใดผมไปไม่ได้นะครับ ไปไม่ได้ครับทำไมถือตัวถือตน แค่นี้ก็ไปที่ไหนไม่ได้ อะไรครับ ไปว่ากันไปตามนั้นนะครับ ก็หอมหอมด้วยนะ หอมหอมด้วย <laughs> มน ให้พร ฮะ มนเยอะ
ก็ขอกราบคารวะหลวงพ่อพระครูพิจิตรธรรมานุศาสตร์ ซึ่งเป็นผู้อาวุโส ที่พระคุณท่านได้ ให้กับผมได้ ปราศัยกับท่านทั้งหลาย ก็ถือว่าวันนี้เป็นวัน กับพวกเราที่เคยทำเป็นประเพณีมาแล้วเป็นประจำทุกปี คือการสัมมาคารวะซึ่งกันและกัน อันนี้ก็เป็นประเพณีแบบอย่างที่ดีที่งาม มาแต่โบราณกาล เราซึ่งเป็นลูกหลานก็ถือปฏิบัติมาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย ผมก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็พูดถึงเรื่องสภาพของสังขารนี่ก็ก็ไปธรรมดาเลยแหละ ผมก็ไปเหมือนกัน ที่มีกำลังบังชาอยู่ มีกำลังมียังมีกำลังกาย แข็งแรงดีอยู่
โร ธรรมาวัฏัน ยุวันโน สุขัง ภาลังเต อัตถลาเพ ยาติปิเตอัตถลาทาสุขิตาวิรุณหาโค สเนอโรคาสุขิตาโหทัสสะสะเพ ยาติปิเต สุขิตาวิรุณหาโค สาสเนอโรคา โหทัสสะสะเพ ยาติปิ ภวตุสัพพมังคลังรักขัน ปเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวัน ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพ
เก้านาฬิกา ถ้าใครว่างไม่ติดภารกิจก็นิมนต์ครับ เริ่มจากวัดโคกทรายไปทางเขตชายแดนไปถึงช่องสงามนั่นแหละครับ ขึ้นไป
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปีนี้จอ พระพุทธ